อร่อยใส่ถุง
ยำแหนมข้าวทอดนะฮะนี่เจ้านี้อร่อยนะครับ น้องแหม่มนะฮะน้องแหม่ม ประจวบคีรีขันธ์นะครับ สะพานสลามวิถีตรงนี้ฮะนี่เขามีผักด้านหลังนะฮะเป็นใบชะพูนะฮะ แล้วก็เครื่องเคียงต่างๆนะฮะ
เฮ้ยของตัวเองไม่ใส่ถั่วเรียบร้อยไปแล้ว นั่นไง
เป็นหนังหมูเป็น
ได้ของพี่เขาก่อนไม่ใส่
หมูสับนะฮะแล้วก็มีแหนมนะครับ
แปดสิบบาทขอบคุณค่ะ
แล้วก็มีข้าวทอดนะฮะ นี่ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ชุดละสี่สิบจ้าธรรมดาถ้าพิเศษหกสิบบาทจ้ะ
สี่สิบบาท พิเศษหกสิบบาทจะเพิ่มแหนมใช่ไหม
ใช่พิเศษก็จะเพิ่มแหนมเหมือนกันแต่ถ้าเป็นแหนมสดห้าสิบบาทจ้า
ครับ
มีของ สี่สิบบาทจ้ะ
สี่สิบบาท
อ๋อไม่ใส่ไม่ใส่พริกนะ ของพี่เขาหน่อย
ผักเขาไม่เอา
ของพี่ใส่ถุงนะจ๊ะ
ผักผักไม่เอาไว้ให้คนอื่นเขาไม่เขาไม่เอา
ใส่ถุงใหญ่เลยลูกอะ ของพี่ใส่ได้ทุกอย่างนะ ขอบคุณนะคะ
อยู่ข้างร้านเจ๊เล็กนี่เองฮะ แล้วพนักงานมาใหม่เหรอ
ยำแหนมข้าวทอดจ้ะคะ
พนักงานมาใหม่เหรอ
พนักงานมาใหม่ <laughs> เลิกเรียนแล้วไม่ได้ไปส่งบ้านพี่โจ
อันนั้นลูกเหรอ
ลูกสาวจ้ะ
อุ้ยลูกสาวไม่ตัวใหญ่ขนาดนั้นนะ <laughs>
อันนี้จะรสชาติจัดนิดนึง
อือฮึ น้ำอะไรนะ
อันนี้น้ำตาลจ้ะพี่เขาตัดน้ำตาลนิดนึง
น้ำตาล น้ำปลา
น้ำปลาแล้วก็น้ำมะนาวจ้ะ
มะนาว
ต้องลอยใส่ถุง
ขายราคาไม่แพงนะฮะเข้าถึงได้นะสี่สิบบาทก็ อิ่มได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
สี่สิบจ้ะ
สี่สิบบาท
ขอบคุณนะคะของพี่จ้ะใส่ถ้วยนะเผ็ดไหมคะพี่ ปานกลางสามรสนะ ไม่ใส่หนังหมูได้จ้ะ
เอาหนังหมูผมก็ได้
<laughs> ใส่ถ้วยน้องออย
ใส่ถ้วยนะ นี่ไงถ้วยอยู่นี่แม่ <laughs>
อ้าวสวัสดีค่ะลูก อันนี้เขาไม่ใส่หนังหมู
อือฮึ ถ้าไม่ใส่หนังหมูแล้วเพิ่มอะไรให้เขาไหม
ก็จะเพิ่มเป็นหมูสับไปให้จ้ะพี่
อ่าหมูสับ
สั่งได้นะจ๊ะ
นี่คืออะไรผงกรอบอ่ะ
อันนี้เป็นแป้งกรอบจ้ะ
แป้งกรอบ
อันนี้สี่สิบบาท ได้แล้วจ้า ขอบคุณค่ะ ของพี่จ้า เผ็ดน้อยนะจ๊ะ ไม่ใส่หนังหมูเหมือนกันนะ
ทำไมคนไม่ชอบหนังหมู
สามรสไหมคะ
ไม่กินยากเหรอหนังหมู ทำไมคนไม่ชอบ อ๋อแก่แล้วเคี้ยวยาก
ของคุณใส่ถ้วยใส่ถุงจ้า ใส่ถ้วยเลยนะ จ๋า ค่ะลูก
อันนี้เป็นหนังหมูจริงนะไม่ใช่พลาสติกนะฮะ
ใช่จ้ะ <laughs> หนังหมูต้มเองหั่นเองค่ะพี่
<laughs> หนังหมูดมเองหั่นเองนะ
ใช่ ยำแหนมทอดทอดแหนมสดเลยจ้ะสั่งได้นะจ๊ะ สี่สิบบาทจ้า
สี่สิบบาท forty บาท one dollar
มีน้ำตาล น้ำกระเทียมดอง น้ำปลา แล้วก็น้ำมะนาวจ้ะ พริกทอดไหมคะ ไม่เอานะ
สี่สิบบาท
ได้แล้วจ้า ขอบคุณค่ะ ของพี่จ้า วันนี้ใส่ทุกอย่างไหม
ใส่ค่ะ
ปานกลางสามรสนะพี่นะ ใส่ถ้วยใส่ถุงจ้า
ใส่ถ้วย
ใส่ถ้วยนะ ได้จ้า ย้ายไปไหนเนี่ย หมูใหญ่ ปานกลางสามรสเหมือนเดิมนะคะ ใส่ถ้วยใส่ถุงจ้า ใส่ถ้วยใส่ถุง ใส่ถุงนะคะ ได้จ้ะ ค่ะ นี่สี่สิบจ้า
สี่สิบบาท นี่ผมชอบอันนี้เออถ่ายภาพนะ แป๊บ โอเค สี่สิบบาท สี่สิบบาทเลยต้องให้ผักด้วยนะ เขาเรียกว่าผักแก้มนะ แก้มแหนม
สี่สิบจ้าน้องออยทอนหกสิบ
แหนมคลุกแหนมคลุกข้าวทอดนะ ใครอยากชิมฝีมือน้องแหม่มนะ มาได้เลยนะ ข้างร้านเจ๊เล็กนี่เองครับ นี่ร้านเจ๊เล็กอยู่ตรงนี้นะ สะพานสราญวิถีนะฮะ
ขอบคุณนะคะ ใส่ถุงขอถ้วยน้องออย
มีใครแอบยืนอยู่ข้างหลังนู่นไหม
คะ
ใครแอบยืนอยู่ข้างหลัง
มือปืนมือปืน
มือปืนนะคุ้มครองมาเก็บค่าคุ้มครอง
เก็บค่าคุ้มครอง
ให้วันละยี่สิบบาท
ยี่สิบจ้ะ
ค่าบุหรี่มวนหนึ่ง นี่เป็นผักเอ่อ
อันนี้เป็นใบสะระแหน่จ้ะพี่โจใช่
สะระแหน่ หัวหอมผักชี
อันนี้ต้นหอมผักชี อันนี้หอมแดงแล้วก็มีขิงจ้ะ
ขิงเออ
แล้วแต่บางบางคนก็ไม่กินอะไรเขาก็จะสั่ง
อ่า สั่งได้ไม่เอาตัวไหนนะบอกได้
ใช่จ้ะ
น่ากินนะคุ้มนะผมกินประจำร้านนี้นะ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับร้าน ยำแหนม รสเด็ดคลองวานนะฮะแซ่บเวอร์นะนี่น้องแหม่มนะเบอร์โทรนะ กดเข้าไปดูได้นะสั่งจองได้นะครับ อร่อยแซ่บนะ
ยำแหนมข้าวทอดจ้าสั่งได้นะจ๊ะ
อย่าลืมกดติดตามนะครับสวัสดีครับ SunitJo Travel ครับ